วันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงหรือที่เรียกกันว่าราหูอมจันทร์กันนั่นเองนะฮะครั้งนี้ถือว่าแรงมากนะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงความสูญเสียชั่วคราว และการเปิดทางใหม่ๆให้ชีวิตนะฮะ ผลต่อดวงลัคนาต่างๆนะ ลัคนาพฤษภ ลัคนาพิจิกนะ ระวังเรื่องการเงินหนี้สินเงินหมุนแรง ควรเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยง ลัคนาสิงห์ ลัคนากุม เน้นที่คู่ครองหุ้นส่วน ความรักอาจจะมีการปรับเปลี่ยน หรือทดสอบความสัมพันธ์ ลัคนากัน ลัคนามีน กระทบเรื่องงาน สุขภาพ ควรพักผ่อน ระวังการตัดสินใจเรื่องเปลี่ยนงาน หรือเรื่องงานอะไรกระทันหันนะฮะ ลัคนากรกฎ ลัคนามกร เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช่น ซ่อมบ้าน ซ่อมแซมย้าย หรือการขัดแย้งในครอบครัวก็ต้องระวัง เคล็ดลับแก้ดวงนะฮะ สวดบูชาพระราหูนะ พระราหู สิบสอง จบ ทำบุญโคมไฟ เติมน้ำมันตะเกียงถวายน้ำดื่ม เดินทางก็ได้ช่วงนี้นะเดินทางไกลๆเลย เที่ยวต่างประเทศ เที่ยวต่างจังหวัด ตั้งจิตอธิษฐานปล่อยวางสิ่งไม่ดีออกไปพร้อมกับรับสิ่งใหม่นะ ขอให้เฮงรวยๆนะจ๊ะ